ก็ขออนุญาตถือว่าเป็นภาคสองนะครับ จริงๆผมเคยคุยไว้ก่อนหน้าว่า เอ่อ เราควรจะมองวิกฤตโควิดครั้งครั้งนี้เป็นโอกาส แล้วก็อย่า waste good crisis นะครับ และประเทศไทยเนี่ยสิ้นสุดทางเลื่อนละ ทุกครั้งที่มีวิกฤตนะครับ หลังวิกฤตเนี่ยประเทศไทยจะสามารถก้าวกระโดด ปรับตัวเอง ก็เลยหวังว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ยก็จะทำให้เราตื่นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะโตได้ตามศักยภาพ เมื่อกี้ดรสมเกียรติก็มาพูดเรื่องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยโตต่ำกว่าศักยภาพ คำนี้เป็นคำพูดสวยๆที่ทำให้เรารู้สึกดีว่าศักยภาพเรามีมากกว่านั้นเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับ ผมอยากจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนว่าโลกเราใบนี้ก็มีประเทศอยู่ประมาณสักสองร้อยประเทศนะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีประชากร อันดับที่ยี่สิบของโลก นะครับ top สิบนะ เงินสำรองของเราเนี่ย สองแสนกว่าล้านเหรียญเนี่ย นะครับ อันดับที่สิบสามของโลกนะครับหายใจรดต้นคอกับเยอรมัน เรามีนักท่องเที่ยวเข้าเมืองไทยปีหนึ่งเนี่ยอันดับแปดของโลกชนะอังกฤษ เราส่งออกอันดับยี่สิบสี่ของโลกนะครับมากกว่าประเทศซึ่งมีประชากรอันดับหกของโลกอย่างบราซิล ท้ายสุดแต่เราดันมี จี ดี พี per capita เนี่ย ประมาณที่แปดสิบ เจ็ดสิบกว่าเกือบแปดสิบของโลก หายใจรดต้นคอกันกับประเทศกาบอง นะครับ มันแปลกไหมไอ้ต้นๆที่ผ่านมาเนี่ยเรา top ห้า top สิบหมดเลยแต่ทำไมพอถึง จี ดี พี per capita เนี่ยเราหายใจรดต้นคอกับกาบองนะครับกาบองอยู่ไหนอันนั้นไปเปิดแผนที่แล้วกันนะครับ ก็ลองมาดูกันว่า ประเทศนะครับที่ เขาแข็งแรงกว่าเราเนี่ยเขามีคุณลักษณะอะไร ที่ต่างกับ ประเทศเราพูดง่ายๆคือจุดอ่อนเราอยู่ตรงไหนซึ่งก็คล้ายๆกับที่ท่านรัฐมนตรีคลังแล้วก็ท่านดรสมเกียรติเนี่ยได้พูดมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะฉายลงไปในแต่ละภาพแต่ลองเริ่มจากภาพตรงนี้ก่อนว่า หนึ่งคือเรื่องของ เอส เอ็ม อี นะครับเรื่องของ เอส เอ็ม อี โครงสร้างเศรษฐกิจของเราเนี่ยพึ่ง เอส เอ็ม อี มากนะครับเรื่องของการจ้างงานแต่ เอส เอ็ม อี เปราะบางเหลือเกิน อันที่สองนะครับโครงสร้างเศรษฐกิจของเราเนี่ยอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น มาเกือบยี่สิบปีละโครงสร้างไม่ได้เปลี่ยนเลยเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูต่อนะครับ อันที่สามเรื่องโครงสร้างรายได้ของเรา ภาษีที่เราเก็บได้เนี่ยกระจุกตัวมากไม่ว่าจากภาษี corporate income tax หรือ personal income tax นะครับ อันที่สี่ เศรษฐกิจของเราเนี่ยยังกระจุกตัวอยู่แค่ไม่กี่จังหวัด ไม่ได้มีการโตแบบกระจายตัว นะครับ อันที่ห้าเวลาเราพูดเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน เราก็จะนึกถึงถนนรถไฟ โครงสร้างพื้นฐานนั้นๆเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำหรับอดีตและปัจจุบัน แต่ไม่ใช่โครงสร้างพื้นฐานสำหรับอนาคตนะครับ และท้ายสุดเลยหลายท่านพูดไปแล้ว นะครับ ก็คือเรื่องของความสะดวกกับการทำธุรกิจ หรือ ease of doing business ซึ่งประเทศเราเนี่ย ยังมีปัญหาอยู่มาก ลองซูมลงไปทีละอันเลยแล้วกันนะครับ ลองดูภาพนี้ ผมว่าภาพนี้เป็นภาพที่สำคัญที่สุด แล้ว ที่เอาเรื่องนี้มาคุยเนี่ยไม่ได้จะกล่าวโทษรัฐบาลไหน หรือชื่นชมรัฐบาลไหนทั้งสิ้น นี่คือภาพความเป็นจริงของประเทศไทย ที่ตั้งแต่ยุคที่เราเรียกว่า take off รุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับ take off รุ่นหนึ่ง ยุคท่านนายกเปรม ที่เปลี่ยนภาคเกษตรมาเป็นภาคอุตสาหกรรม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็อยู่ประมาณนี้ ลองดูภาพนี้นะครับ บริษัทใหญ่เนี่ยเรามีบริษัทอยู่ในเมืองไทยประมาณ สาม ล้านบริษัท บริษัทใหญ่เนี่ยคิดเป็นแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ของบริษัท แปลว่าอีก เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยเข้าข่าย เอส เอ็ม อี ทั้งนั้น แล้วลองดูการจ้างงานต่อไปนะครับ บริษัทใหญ่เนี่ยแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ของบริษัทเนี่ยจ้างคนไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ของคนใช้แรงงาน อีก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ของคนใช้แรงงานเนี่ยอยู่ใน เอส เอ็ม อี และอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์อยู่ในภาคเกษตร และอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ก็คืออยู่ในภาครัฐนะครับ การลงทุนไม่ต้องพูดถึง ปตท.ปูนซีเมนต์ไทย บริษัทใหญ่ๆเนี่ยเป็นคนที่เป็นหัวรถจักรเลยในการขับเคลื่อนการลงทุนของประเทศนี้ เอส เอ็ม อี ลงทุนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำคัญที่สุดอยากจะชวนมาดูภาพทางนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ของบริษัทเนี่ย generate สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แล้วอีก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ของบริษัทของ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์บริษัทที่ มีคนอยู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ของการจ้างงานเนี่ย ผลิตอีก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี สรุปเท่ากัน แต่อยากจะให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งว่าเราอย่าสนใจคำว่า จี ดี พี มาก จี ดี พี เหมือนรายได้ เราอยากมีรายได้เยอะๆ แต่กำไรน้อยๆไหมนะครับ ถ้าภาษาธุรกิจก็เรียกว่า EBITDA margin ละกัน เราส่งออกรถยนต์ส่งออกอะไรเราดีใจได้ จี ดี พี เยอะ แต่ถามว่ามันตกอยู่ในมือคนไทยแต่ละคนเนี่ยเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับธุรกิจโรงแรมนะครับ ที่รายได้เท่าไหร่เนี่ยตกไปอยู่ในมือคนไทยแทบทั้งหมด ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราลากตรงนี้กลับมาที่คนเนี่ยนะครับ คนจำนวนมาก ได้เงินจำนวนน้อย เพราะว่าผลิต จี ดี พี เนี่ย เท่ากับบริษัทใหญ่เลย แล้วบริษัทใหญ่ไปที่ไหนไปที่ผู้ถือหุ้นนะครับ ไปที่พนักงานส่วนหนึ่ง อันนั้นแหละถึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทำไม จี ดี พี per capita ของคนไทยเนี่ยเตี้ย ไม่ต้องพูดถึงภาคเกษตรเลย อีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ของประชากร ซึ่ง generate จี ดี พี ได้แค่ไม่ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์ อันนี้คือสิ่งแรกเลยที่เรามีความอ่อนแอนะครับ แล้วเราต้องการ วัคซีน วัคซีนอะไรล่ะ ลองมาดูนะครับว่าประเทศซึ่งพัฒนากว่าเราเนี่ย อย่างในอเมริกาเนี่ยมันมี ecosystem ของ tech มันไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับ มันเป็น ecosystem ของดอกไม้กับแมลง ต้องพึ่งพากัน ขาดกันไม่ได้ ประเทศไทยไม่เป็นแบบนั้น ประเทศไทยมีแต่ concept ของการแข่งกันเอง นะครับ เป็นส่วนใหญ่ หรือปลาใหญ่กินปลาเล็ก ปลาเร็วกินปลาช้า มันต้องมีใครกินใคร ทำไมไม่สามารถที่จะเป็นดอกไม้กับแมลงที่พึ่งกัน เราหลงประเด็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการส่งออกเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ ประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศส่งออกชั้นนำของโลก เศรษฐกิจเขาอยู่ได้ด้วย local consumption ประเทศเขาอยู่ได้เพราะ local consumption คนชั้นกลางที่เติบโตบริโภคของในประเทศและทำให้เขาอยู่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราอยากที่จะให้คนไทยมีฐานะที่ดีขึ้นเนี่ย เอส เอ็ม อี จะต้องมีแต้มต่อเหมือนเล่นกอล์ฟ นะครับคือเราไปเล่นกอล์ฟกับนักแข่งระดับ พี จี เอ ไม่ไงก็ไม่สนุก เพราะนั้นเขาต้องต่อให้เรา เพราะนั้น เอส เอ็ม อี ต้องมีแต้มต่อ ซึ่งเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะครับ ภาพนี้ที่เราคุยกันบอกว่า เดี๋ยวเวียดนามจะแซงเรา อย่ากลัวครับ เวียดนามแซงเราไปแล้ว นะฮะ มูลค่าส่งออกเวียดนามเนี่ย สองจุดหก แสนล้านนะครับ แซงเราไปนานแล้ว แล้วแซงเพราะอะไร ลองดูนะครับ สีเหลืองอ่อนกับสีเหลืองเข้ม สิบ ปีที่ผ่านมา เขาปรับโครงสร้างเศรษฐกิจโครงสร้างการส่งออกเขานานแล้ว เรายังกลัวเวียดนามส่งออกข้าวชนะไทย เขาไม่สนเลยครับ ภาคการเกษตรส่งออกแบบที่เป็น commodities เนี่ย เขาเลิกไปนานแล้วนะครับ เขาไปไหนแล้ว ในขณะที่ประเทศไทยยังแทบจะเหมือนเหมือนเดิมเลย สิบ ปีผ่านไป ครับ พอมาพูดถึงภาคเกษตร ซึ่งเมื่อกี้ถ้าจำได้ภาพนี้นะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคน generate เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี กับเรื่องของการส่งออก พอพูดถึงเกษตรเราต้องการเป็นเกษตรแบบไหนครับ เราบอกว่าโอ้โหน้ำส้มกระป๋องเมืองไทยกระป๋องหนึ่งร้อยบาท ซื้อที่อเมริกา เก้าสิบ เซนต์ สองเหรียญแล้วแต่ซื้อตอนไหน ทำไมน้ำส้มกระป๋องบ้านเราแพง ไปโทษ Modern Trade รู้ไหมครับว่าผู้ผลิตน้ำส้มเนี่ยซื้อส้มจากบราซิลมาถึงหน้าโรงงานถูกกว่าซื้อส้มจากเชียงใหม่ เพราะอะไรเรายังเป็นเกษตรแปลงเล็ก ถ้าจะเป็นเกษตรแปลงเล็ก เราต้องแปลงเป็น product ซึ่งมี value added ถ้าเราจะทำเกษตรแบบส่งออกเกษตรอุตสาหกรรมต้องเป็นเกษตรแปลงใหญ่ ประเทศไทยเป็นเกษตรแปลงเล็กที่ขายเป็น commodity ตายอย่างเดียวนะครับ ตายอย่างเดียว เราต้องเลือกว่าตกลงเราจะเป็น commodities หรือเป็น niche แล้วเราต้องปรับโครงสร้างตรงนั้น มาเรื่องต่อไปคือเรื่องของภาษีนะครับ มาดูจากขวาและกันภาพนี้อาจจะดูสับสนดูยากนิดหนึ่งแต่จริงๆไม่ได้ยากแบบนั้นนะครับ ลองดูก่อนว่าที่เมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีบอกว่าเอ้ยเราต้องมาช่วยหารายได้แล้วเพราะช่วงนี้ใช้ไปเยอะ เรามาดูรายได้นะครับ สีเหลืองๆนี่คือภาษีเงินได้นิติบุคคล สีเทาๆคือ แวต สีข้างบนก็คือภาษีเงินได้ที่พวกเราจ่ายคือบุคคลธรรมดานะครับ ลองดูนะครับว่า rule of thumb เลยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเนี่ยจ่ายภาษี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละเรื่อง เช่น เรามีบริษัทอยู่ประมาณ ร้อยบริษัทเนี่ยนะครับเสียภาษีอยู่แค่สิบบริษัทเอง ที่เหลือก็คือจดทะเบียนแต่บอกขาดทุนหมดเลย ซึ่งก็แปลกนะครับว่าขาดทุนแต่ก็ยังทำอยู่ พูดง่ายๆก็คือหนีภาษีนั่นแหละนะครับ พวกที่จ่ายอยู่ก็เพราะว่าหนีไม่ได้เป็น listed company เป็นอะไรต่ออะไรต้องอยู่ในระบบ เช่นเดียวกันคนมีรายได้นะครับสามสิบแปดล้านคน เสียภาษีอยู่แค่ สี่จุดห้า ล้านคน และในจำนวนนั้นเนี่ยเสียเป็นส่วนใหญ่ด้วย ลองดูตรงนี้สิครับว่าเราเปราะบางแค่ไหน ถ้าธุรกิจตรงนั้นเสียความสามารถในการแข่งขันและเป็นอะไรไป หรือคนที่บอกรายได้มากและเสียภาษีอยู่นะครับนักบินแอร์ตกงาน พวกนี้กลุ่มรายได้เยอะ ภาษีเงินได้หายหมดเลยนะครับ แวต อันนี้ที่ยังช่วยอยู่ พอมี consumption ลดลง แวตหาย แล้วเรามี indirect แวต เยอะมากเลย ก็คือนักท่องเที่ยวที่มาซื้อของในเมืองไทยเนี่ยจ่าย แวต นะครับ indirect แวต หายอีก เราอยากมีโครงสร้างแบบนี้หรือ ขอลองขายไอเดียนิดหน่อยตรงนี้ว่า ถ้าเราบอกว่าการปรับโครงสร้างเมื่อกี้ เอส เอ็ม อี กับเรื่องของภาษีแบบนี้ แล้วทำยังไงให้คนมาอยู่ในระบบภาษี ได้เห็นไอ้เรื่องของโครงการคนละครึ่งไปแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ digital economy มันเกิดขึ้นได้นะนะครับ แล้วก็บอกว่าโอ้พวกเราจ่ายภาษีแพง expat ที่ไหนอยากมาทำงานเมืองไทยภาษีเราตั้ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่า แอล ที เอฟ กลับมาใหม่ แต่ในรูปแบบไม่ใช่ให้หักภาษีไปลงทุนนะครับ บอกว่าให้เราโอนเงิน ห้าแสน บาทเข้าแอปเป๋าตังค์แล้วไปซื้อของ เอส เอ็ม อี ได้ แล้วของเหล่านี้ที่เราจับจ่ายเนี่ยหักภาษีได้ up to สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆ พรุ่งนี้จะไปกินข้าวจะเลือกไปกินโรงแรม ห้า ดาว หรือไปเลือกกินร้าน เอส เอ็ม อี ที่มีชื่อเสียง ถ้าทำอย่างหลังหักภาษีได้ อันนี้คือแต้มต่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อมาคือ เอส เอ็ม อี เหล่านั้นต้องอยู่ในระบบ สิ่งที่เกิดต่อมาก็คือ effective tax rate ของเราลดลง เพราะพูดง่ายๆ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยพอ rebate ได้เนี่ยได้คืน พอทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยจะเริ่มเกิดการหมุนแล้วเพราะ เอส เอ็ม อี ได้มีแต้มต่อนะครับ รายใหญ่ วันนี้รายใหญ่ทำ backward forward integration ขอ บี โอ ไอ ผลิตเอง ถ้าเขา backward บอกว่าวัตถุดิบนั้นไปซื้อ เอส เอ็ม อี แล้วเข้าไปช่วย เอส เอ็ม อี เขาเอาค่าใช้จ่ายของการซื้อ เอส เอ็ม อี หักได้เท่าครึ่งสองเท่า แทนที่จะบอกว่าถ้าเขาทำ บี โอ ไอ เขาไม่ต้องเสียภาษี ภาพเปลี่ยนเลยนะครับ แปลว่ารายใหญ่จะหันไปหา partner ที่เป็น เอส เอ็ม อี ที่มี potential แล้วไปช่วยจูงมือเขาขึ้นมา เป็นเหมือนดอกไม้กับแมลง แทนที่จะบอกว่าโอ้ เอส เอ็ม อี รายนี้เก่ง เดี๋ยวทำเลียนแบบดีกว่า แล้วไปขอ บี โอ ไอ ด้วย ตายเลย อันนั้น เอส เอ็ม อี ตายเลย เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องโครงสร้างภาษีกับเรื่องโครงสร้าง เอส เอ็ม อี เป็นเรื่องเดียวกัน ถ้าจับทั้งคู่ผมว่าภาพแรกเมื่อกี้เนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลง และ เอส เอ็ม อี จะมีรายได้มากขึ้น และฐานภาษีก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ลองมาดูภาพต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ เรากำลังพูดถึงเรื่องภูเก็ต สี่จังหวัดของประเทศสร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ขยายมาอีกหน่อย สิบเจ็ด จังหวัด represent เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภาพนี้ สิบ ปีผ่านไปเหมือนเดิมนะครับ สิบ ปีผ่านไปเหมือนเดิม ภูเก็ตเรียบร้อยเจอโควิด เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เรียบร้อยเลย เดี้ยงเลยนะครับ ลองดูประเทศจีน ผมจำได้ว่าตอนเด็กๆ ผมไปฮ่องกงแล้วก็ข้ามไปเที่ยวเซินเจิ้น ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่อีกกี่ปี เอ่อ ไม่กี่ปีที่แล้วไปใหม่นะครับ คนละเรื่องเลย กลายเป็นฮ่องกงเนี่ยดูซึมซึมลง ดูเก่าๆลง แต่เซินเจิ้นนี่คนละเรื่องนะครับ แล้วมันไม่ใช่เมืองนั้นเมืองเดียวนะครับ เมืองจีนโตกระจาย เมืองไทยยังโตกระจุก อะไรเป็นเหตุตรงนั้น เมื่อกี้ดรสมเกียรติได้พูดละ ผมคิดว่าทุกเรื่องเนี่ย เราพูดถึงเศรษฐกิจภูมิภาคได้หมด แต่เรื่องแรกเลยที่จะทำให้เกิดเศรษฐกิจภูมิภาคคือ การกระจายอำนาจลงสู่ท้องถิ่น การ empower ท้องถิ่นให้ไปในทิศทางที่เหมาะกับเขา เหมาะกับบริบทของเขา ยกตัวอย่างท่องเที่ยวนี่ชัดเจนนะครับ เกษตรที่เราพูดถึง คนญี่ปุ่นเปลี่ยนข้าวเป็นสาเก เราเอาข้าวใส่กระสอบ คนฝรั่งเศส คนอเมริกา เปลี่ยนองุ่นเป็นไวน์ แล้วเราก็ไปเที่ยว The list continue on นะครับ เราไปฮอกไกโด เราไปอะไรต่ออะไร เกษตรแปลงเล็กสามารถเพิ่มคุณค่าได้ และเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวได้ แต่อันนั้นเราพูดถึง local economy ที่มีธีมของตัวเอง เกษตรอุตสาหกรรม เห็นได้ว่าบริษัททำถุงมือยางบริษัทหนึ่ง ซึ่งเพิ่ง list เร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้ Market Cap น่าจะประมาณสัก หกหมื่น ล้าน ยอดส่งออกยางทั้งประเทศปีที่แล้วตั้งเป้าว่าจะได้สัก แสนสองหมื่นล้าน Market Cap บริษัทเดียวที่เอายางมาแปรรูปนะครับ มูลค่าเท่ากับ ยอดส่งออกครึ่งหนึ่งของยอดส่งออกยางทั้งประเทศ เรายังจะส่ง commodity ที่ไม่แปรรูปออกอีกหรือ เราจะเป็นเศรษฐกิจซึ่งกระจุกตัวอยู่แค่ ห้า จังหวัด สิบเจ็ด จังหวัดแบบนี้หรือ หรือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องหาโมเดล ที่จะทำให้ธุรกิจภูมิภาคเนี่ยสามารถเติบโตภายใต้จุดแข็งและบริบทของตัวเอง และมีการกระจายอำนาจกระจายทรัพยากรลงไปนะครับ แทนที่จะเป็นการ plan จากตรงกลาง ประเทศจีนที่บอกว่าเป็นคอมมิวนิสต์ก็ไม่ได้ plan จากตรงกลาง totally นะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยภาพนี้คงไม่เกิดขึ้นว่าการกระจายในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเมืองต่างๆที่โตในแต่ละธีมของเขาไป ครับ เรื่องต่อมานะครับ เราพูดเสมอว่ารัฐบาลต้องลงทุน เพราะตอนนี้เนี่ยต้อง Keynesian Economy เศรษฐกิจไทย เอกชนไม่ลงทุน พอรัฐลงทุนก็หนีไม่พ้นนะครับ ถนน ไม่ว่าเป็นงบประจำหรืองบพิเศษก็ลงหน้าตาคล้ายๆกัน ก็คือเรื่องของถนนหนทางนะครับ แหล่งน้ำมีมาบ้างเล็กๆน้อยๆ อันนั้นคือ infra ที่จำเป็น แต่เป็น infra เพิ่งเซิร์ฟธุรกิจปัจจุบัน และอาจจะเป็น infra แห่งอดีตด้วย ในช่วงที่ผ่านมาที่รัฐบาลสามารถ แจกเงินได้อย่างตรงเป้าและ effective ไม่ใช่เพราะถนนนะครับ เพราะ Digital Infrastructure เพราะมีพร้อมเพย์ ทำให้เกิด เป๋าตังถุงเงินเกิดขึ้นได้ แล้วอันนี้แหละคือ infra แห่งอนาคต อันนี้คือ infra แห่งอนาคตที่สำคัญมากนะครับ ซึ่ง infra แห่งอนาคต อันนี้ก็ขอยืม framework ของพี่สมคิดที่ธนาคารกรุงไทยมานะครับว่าเราต้องการสร้าง สาม อย่าง เรื่องแรกคือ ไอ ดี ก็คือทำยังไงให้เรามีการพิสูจน์ตัวตน โดยไม่ต้องเอาตัวเองไปโผล่ที่ตามสถานที่ต่างๆ เพื่อให้รู้ว่านี่แหละคือฉันผ่านช่องทางดิจิทัลได้ อันที่สองคือ Digital Document และอันที่สามก็คือ Digital Payment คือเงิน Digital Payment เนี่ยถือว่าเรามีแล้วล่ะ แต่ไปได้ต่อนะครับ เพราะว่า cross border เนี่ยที่เป็นเงินเนี่ยเรายังไม่มี เพราะอะไร เวลาเราทำธุรกรรมเนี่ยก็คือต้องให้มั่นใจว่านี่คือฉัน จ่ายเงินให้อีกคนเพื่อได้สิ่งของบางอย่าง ถ้ามีสามชิ้นนี้ครบหมดเลย ก็คือนี่คือนายปิตินะครับ พิสูจน์ผ่านแอปได้ มอบเงินให้นายกอเพื่อให้โอนรถให้ผม โอนบ้านให้ผม ตัด process ทั้งหลายออกหมดนะครับ ถ้ามีสาม infra นี้เนี่ยมันถึงจะเกิดธุรกิจใหม่ เกิด New S Curve นะครับ ขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งเรื่องของเศรษฐกิจใหม่กับ New S Curve ผมเห็นด้วยกับดรบรุณินอย่างมากนะครับว่า S curve เนี่ยเราควรจะมองว่ามันจะต่อยอดจากอะไร ถ้าไป new new S curve เลยเนี่ยผมว่ามันยากมาก อย่าไปกระโดดทำเรื่องใหม่ มันมีเรื่อง สามสี่ เรื่องเนี่ยที่เราเก่งอยู่แล้ว และ S curve ต่อไปนี่คือต่อออกซ้ายออกขวา อันที่หนึ่งเรื่องท่องเที่ยว อันที่สองเรื่องอาหาร ซึ่งสองเรื่องนี้ต่อกันนะครับทำยังไงที่จะให้เป็นท่องเที่ยวที่มี value add และเป็นยังทำอย่างไรให้ New S curve เนี่ยมันถูกกับบริบทของคนไทย เราใช่เรานิดอุตสาหกรรมใหม่ แต่คนไทยกำลังแก่ลงข้อเข่าเสื่อมใช่ไหมครับ ธุรกิจอะไรที่ทำให้คนสูงวัยยังสามารถอยู่ในภาคแรงงานได้ จะให้ไปเกี่ยวข้าวหรือจะให้เข้าโรงงานหรือ ทางเดียวเลยคือภาคบริการ แล้วยิ่งมีประสบการณ์มาก ลองไปดูเจ๊ไฝเจียวไข่นะครับ จานเท่าไหร่ แล้วคนไทยมีฝีมือทำยังไงให้ธุรกิจอาหาร ธุรกิจท่องเที่ยว ธุรกิจบริการที่มีเสน่ห์เนี่ยคือ New S Curve อันที่หนึ่ง การท่องเที่ยวที่เป็น mass ทัวร์ถือธง แล้วก็มาทำลาย economy เนี่ยเปลี่ยนไป แล้วสามารถขยับ value add ขึ้นไปได้นะครับ อีกสองอันที่น่าสนใจมากก็คือเรื่องของการแพทย์ที่ดรวดินทร์พูดเลยนะครับ เมื่อช่วงปีที่แล้วคุณพ่อผมก่อนเสียชีวิตป่วยที่โรงพยาบาล ผมก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลทุกวัน ก็ได้เห็นเป็นอย่างนั้นเลยครับ บิลโรงพยาบาลที่มาเนี่ยค่าใช้จ่ายที่ผมจ่ายให้บุคลากรทางการแพทย์น้อยมาก และสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณพ่อผมเนี่ยไม่ว่ายาไม่อุปกรณ์ทำมาจากประเทศใดประเทศหนึ่ง หมดเลย ไม่เห็นมีอะไรมาจากเมืองไทยเลย ในขณะที่เราเองเนี่ยเป็น destination ของการรักษา เราเองจะมีเรื่องของ aging economy ที่แปลว่าต้องการการรักษาพยาบาลที่มากขึ้นทำยังไงว่า New S Curve เนี่ยอุปกรณ์การแพทย์ยาต่างๆเนี่ยจะเริ่ม made in Thailand มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เราเอาแรงงานแลกแล้วในที่สุด จี ดี พี กับ Margin เป็นคนละเรื่องนะครับ เราเอาแรงงานแลกแล้วเราได้ Margin นิดเดียว หรือเราสามารถที่จะทำของที่มี High Margin ได้มากขึ้น อีก New S Curve หนึ่งคือเรื่องยานยนต์ซึ่งเรามีดีอยู่แล้ว เราควรต่อออกซ้ายขวา ถ้าเราไปที่ อี วี อี วี ใช้ไฟฟ้า ไฟฟ้ามาจากไหน Clean Energy นะครับ แล้วถ้ายกตัวอย่าง ถ้าเราไปเรื่องของ Clean Energy ทางฝั่ง Bio นะครับ แปลว่าเกษตรเกษตรกรสามารถที่จะได้ของ value added ถ้าไปในฝั่งของโซล่าเช่น solar rooftop แปลว่าเราจะสร้าง เอส เอ็ม อี จำนวนมากที่ไปทำติดตั้งแผงโซล่าบริการหลังการขาย อันนี้คือ New S Curve ซึ่งมันต่อกับสิ่งที่เรามี ธุรกิจยานยนต์เราก็ยังไม่ตายต่อยอดได้ แล้วเราก็จะก่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพลังงานเล็กๆ น้อยๆเนี่ยขึ้นมาใหม่หมดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการในการแปลงภาพแรกที่ผมพูดถึงก็คือการกระจุกตัวนะครับของรายใหญ่ การที่ เอส เอ็ม อี จำนวนมากไม่มีความสามารถในการแข่งขัน เพราะโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยสิบปีที่ผ่านมาไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลง และท้ายสุดเลยและเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดด้วยนะครับ คือเรื่องนี้ซึ่งเมื่อกี้หลายท่านได้พูดไปแล้ว คือเรื่องประสิทธิภาพของกระบวนการราชการนะครับ เรื่องของ regulatory guillotine เรื่องนี้ยกตัวอย่างโรงแรมนะครับ ตอนนี้เดือดร้อนมาก เราจะบอกว่าขอการช่วยเหลือรัฐบาลก็บอกโอ้ มันเป็นไดเลมม่าจะไปช่วยโรงโรงแรมที่ไม่มีใบอนุญาตได้อย่างไรนะครับ ถามว่าโรงแรมอยากที่จะไม่มีใบอนุญาตหรือไม่จริงนะครับ ไม่มีใครอยากอยู่หลบๆซ่อนๆหรอก แต่การขอใบอนุญาตโรงแรม ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับต้นๆของโลกนะฮะมันยากมาก อย่างน้อยเนี่ยแปดหน่วยงานละนะครับ ในขณะที่ enforcement ของกฎหมายบ้านเราก็แย่ การทำให้ถูกกฎหมายยาก เพราะฉะนั้นมันก็ perfect เลยก็คืออย่าไปทำมันเลย เพราะไม่ทำก็ไม่เกิดผลอะไรนะครับ อินโดเรื่องกฎหมายเขาดีกว่าเราหรือเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ แต่อินโดเนี่ยกล้าทำสิ่งที่เรียกว่า Omnibus Law การกิโยตินเนี่ยเหมือนตัดหัวลายกระทรวงก็ยากนะครับ แต่ว่า Omnibus Law เนี่ยเขามองว่าเรามาจากบริษัทเราจะเห็นว่าบริษัทเราก็มีปัญหาเรื่องไซโลคือแต่ละฝ่าย แล้วเราบอกไปแก้แต่ละฝ่ายเนี่ยมันยากเย็นเหลือเกิน แต่ Omnibus Law เนี่ยมองเป็นทะลุแนวนอน คือเขาบอกว่าเขาไม่ไปแก้ละกฎหมายแนวแนวตั้งเนี่ยเขาตั้งธงเลยว่าจะแก้เรื่องไหน แล้วออกกฎหมายแนวนอนให้ทะลุทุกกระทรวง และปักเลยว่าเรื่องนี้เพื่อให้ประเทศไปต่อได้ขอทำเรื่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วออกกฎหมายตัดทะลุนะครับ ที่เรียกว่า Omnibus Law ฟังแล้วอาจจะหวาดเสียวคล้ายๆม สี่สิบสี่ นะครับ คอนเซปต์อ่านแล้วก็คล้ายๆกันแหละ เพียงแต่เป็นม สี่สิบสี่ ซึ่ง very targeted นะครับ จากตรงนี้นะครับจากตรงนี้ ขอกลับมาภาพแรกอีกครั้งหนึ่งก่อนจบก็คือว่า พูดถึงวัคซีนนะครับแปลว่าเราต้องการจะสร้างภูมิคุ้มกันอะไรบางสิ่งบางอย่างแปลว่าเรามีความเปราะบางบางสิ่งบางอย่าง นี่คือความเปราะบางหกด้านที่ผมพูดถึง แล้วผมคิดว่าถึงเวลาแล้ว ที่ประเทศไทยเนี่ยต้องอย่า waste วิกฤตนี้อย่า waste good crisis นะครับแล้วหมดเวลาแล้วที่เราจะปล่อยให้เศรษฐกิจของเราเลื่อนไปตามทางเลื่อนอัตโนมัติหรือหวังว่าแรงโน้มถ่วงของโลกจะพาเราไปนะครับค่อยๆพาเราไป แล้วอย่าไปตั้งความหวังว่าวัคซีนมา โควิดหายแล้วเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมเราใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้ไม่เช่นนั้นเราก็จะติดอยู่ในลมแบบนี้ไปอีกนะครับแล้วก็อย่าไปกลัวว่าประเทศไหนจะชนะเราเพราะว่าทุกคนชนะเราหมดแน่นอนนะครับ ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ